มาอยู่กับช่อง Nacc Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารเทากับเหลืองกันเทา คุกกี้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  โอเคได้แล้วครับ
อันนี้ ใช่ ทั้งสองตัวเป็นสายพันธุ์ ค็อกคาเทล
ครับ ซึ่งผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าเทาเป็นผู้ชายแล้วเหลืองมันเป็นผู้หญิง
แต่เราก็ยังไม่แน่ใจมาก เพราะว่าทั้งคู่ผลัดกันกกไข่สองตัวเนี้ย
ครับ
เห็นไหมคะ สองตัว
เมื่อวานคุณพ่ออ่านให้ อ่านให้มาม่าฟังแล้วนะครับ ว่าตัวผู้มันจะกกไข่ตอนเช้าแล้วตัวเมียมันจะกกตอนกลางคืน
โอ้ยอย่าดึงให้
นะครับ ซึ่งผมแล้วนี่แหละ ผมก็มั่นใจเลยว่าเทามันเป็นตัวผู้ครับ
อ๋อ
นะ
อืม
เหลืองมันเป็นตัวเมียเพราะเหลืองมันกกเพราะเทามันกกตอนเช้าอะครับ
เจ้าเหลืองกับเจ้าเทานี่อายุเท่าไหร่ได้ครับ
มามาอย่าแป๊บนึง
ผมไม่รู้
แมวแมวแมว
เหลืองเหลืองประมาณสิบเดือน
เหลือประมาณหนึ่งป
มามาถืออันีนี้ไว้
ครับเหลืองประมาณหนึ่งปี
เจ้าเหลืองตัวนี้
ก็ตัวสีเหลืองไงครับ
มันชื่ออะไรนะ พันธุ์สายพันธุ์อะไรละ จำไม่ได้ละสีอะไร
อืม
ส่วนเจ้าเทานี่ เอ่อ เขาเรียก White Face Piedมุก
ใช่
มามามา
นี่ เห็นไหมคะ รังอยู่ข้างใน
ผมมั่นใจว่าโตมาเทามันต้องสวยมาก
รังอยู่ข้างในไกลๆ
เพราะว่านี่ใช่ไหมผมชอบลายเกล็ดๆแบบเนี้ย
อืม อืม
ผมชอบแบบนี้แล้วเทาแล้วเทามันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆผมชอบสีนะผมชอบลายแบบนี้
นะ พยายามจะให้ดูไข่แป๊บนึงนะคะ
ก็จะมีประมาณสองฟองครับเพื่อนๆ
ซูมไม่ถึง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เริ่มเห็นข้างในแล้วเห็นไหม
ทำไมฉันมีผู้ติดนางมีผู้ติดตามกี่คนแล้วอ่ะ
ม้ายังไม่ได้ดูให้เลยลูก แป๊บนึงนะ อ่า เห็นไหม ข้างในเห็นได้ เห็นไกลๆไหมคะ นี่มันซูมแล้วมันไม่ค่อยไปเนาะ วิดีโอ อืม อ่า นั่นชัดเลย สองฟอง เห็นไหมคะ งานกำลังจะเข้า เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันต่อเนาะ ว่าเจ้าสองตัวเนี้ยมันจะให้เพิ่มไหม แต่ต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ย เจ้านกค็อกคาเทลอ่ะ มันจะวางไข่ประมาณ สี่ถึงแปด ฟอง เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ให้ทั้งสองตัวเขาจีบกันก่อน เดี๋ยวเขาจะได้ไปดูแลลูกกัน บ๊ายบาย